สวัสดีครับเพื่อนๆช่างแตกจักรพงศ์นะครับก็วันนี้นะครับตามคำสัญญานะครับเอาเป็นจักรเล็กก่อนแล้วกันเนาะเรื่องความรู้ของโค้ดเข็มนะครับผมจะไล่ไปเป็นจักรแต่ละชนิดแต่ละชนิดมากกว่าแล้วก็จะลงคลิปให้แบบนี้เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้แยกแยะเรื่องการใช้เข็มของตัวจักรนะครับมาเลยนะครับตามสัญญานะครับจักรเล็กกระเป๋าหิ้วซึ่งเป็นทรงนี้หรือว่าทรงอื่นๆที่เป็นกระเป๋าหิ้วหรือว่าเป็นจักรหัวดำจักรบ้านจักรเล็กนะครับ โค้ดของเข็มนะครับโค้ดของเข็มของเขานะครับจะเป็นโค้ด เอช เอ นะครับเห็นไหมฮะนี่ เอช เอ คูณด้วยหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามเพื่อนๆอย่าไปเน้นยี่ห้อนะนะครับแพงก็ยี่ห้อดีหน่อยไม่แพงก็ยี่ห้อไม่ดีนะครับถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ถ้าซื้อถูกโค้ดแต่ว่าจะทนจะทานจะนานจะอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับ เอช เอ คูณหนึ่งตามด้วยเบอร์อันนี้จะเป็นเบอร์ สิบสี่ทับเก้าสิบ นะครับก็คือเป็นเบอร์สิบสี่นั่นแหละนะครับซึ่งให้เพื่อนๆจำก็คือจากเล็กกระเป๋าหิ้วไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามเนี่ยนะครับจะใช้โค้ด เอช เอ นะครับ เอช เอ คูณหนึ่งนะนะครับซึ่งนะครับ เอช เอ คูณหนึ่งเนี่ยนะครับเข็มของเขาเนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงความพิเศษของเข็มของเขาของ เอช เอ คูณหนึ่งเนี่ยนะครับฝั่งหนึ่งนะครับมันจะโค้งฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะนูนนะครับตรงเต้าเข็มนะเดี๋ยวให้กล้องซูมก่อนกับขออภัยที่เป็นกล้องมือถือนะครับใช่ไหมนะครับนี่ซูมหรือยังยังไม่ซูมโอ้ยเสียเวลานี่แล้วเนาะอ่ะมานี่นะครับเห็นไหมฮะนี่อันนี้จะเป็นฝั่งนูนอันนี้จะเป็นฝั่งผ่านะครับซึ่งโค้ดเข็มของ เอช เอ คูณหนึ่งเนี่ยเสาเข็มของเขานะครับเสาเข็มของเขาตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับมันจะเป็นเอ่อทำรูไว้เพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นรูกลมนะครับซึ่งเวลาเราใส่นี้ใส่ง่ายมากนะครับก็คือว่าเอาฝั่งที่มันเป็นฝั่งแบนๆเนี่ยหันไปหันไปข้างเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะอย่าหันมาทางตัวเราหันไปข้างหลังแล้วกันนะครับพอเวลาเราหันไปข้างหลังเนี่ยเว้าเข็มมันก็จะบังคับให้ไปข้างหลังเหมือนกันอย่างนี้นี่คือเว้าเข็มใช่ไหมฮะเวลาเราหันทางแบนนี่นี่คือเว้าเข็มกับทางแบนอยู่ทางเดียวกันเวลาเราจะใส่เราก็หันตัวทางแบนเนี่ยนะครับไปด้านหลังอย่างนี้นะครับแล้วก็แทงขึ้นเอาด้านกลมๆของเราเนี่ยหันมาหาตัวเราอันนี้ก็คือใส่ถูกซึ่งเข็มตัวนี้จะใส่ถูกใส่ผิดมันก็โดนบังคับอยู่แล้วนะครับเป็นไม่ว่าจะเป็นจากเล็กหัวดำจากเล็กบ้านจากเล็กซิกแซกหัวดำนะครับแล้วก็จากเล็กกระเป๋าหิ้วพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับเล็กกระเป๋าจากเล็กบ้านนี่จะใช้โค้ด เอช เอ คูณหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือวันนี้มาให้ความรู้เกี่ยวกับโค้ดเข็มจากเล็กกระเป๋าหิ้วก่อนเพราะว่าผมซ่อมจากเล็กกระเป๋าหิ้วอยู่นะครับเดี๋ยววันต่อไปจะเป็นจากเย็บอุตสาหกรรมจากพงจากลาจากอะไรก็ว่ากันไปตามคลิปเนาะนะครับสามนาทีกว่านะครับอ้อแถมนะครับแถมอีกนิดนึงนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่จะใช้งานแซกรางที่เป็นจักรเล็กกระเป๋าหิ้วที่มันมีนะครับตัวแซกรางตรงนี้แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นเนี่ยนะครับเขาจะมีตีนผีแซกรางของเขามาแถมมาด้วยนะครับถ้าไม่มีเขาอาจจะให้ซื้อเพิ่มผมไม่แน่ใจอันนี้ตีนผีแซกรางของ Elvira นะครับตีนผีแซกรางเวลาเราจะใช้งานเนี่ยนะครับเราก็ใช้กระดุมนะครับเป็น guideline เนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยระยะนะครับระยะที่มันจะมาแตะกันเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่ที่ระยะของมันที่มันกำหนดไว้นะครับแล้วนะครับเราก็กดโปรแกรมนะครับนี่กดโปรแกรมมาที่ ตรงแซกรางง่ายๆนะครับซึ่งมันจะเขียนว่าโปรแกรมยี่สิบห้าแล้วทีนี้นะครับถ้าเผื่อมันถีบไปแล้วมันไม่ค่อยเดินเนี่ยนะครับ pattern ที่มันตั้งไว้จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า มิลในการวิ่งของอตัว ตัวฝีเข็มนะครับผมจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงเทคนิคง่ายๆนะครับเพื่อที่ไม่ให้เขาย่ำอยู่กับที่เยอะได้มันจะไม่ติดกันผมจะใช้อยู่ที่ ศูนย์จุดหก เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับอันนี้คือเทคนิคง่ายๆเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่นะครับตีนผีเข้าไปเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเผื่อเราเราทำเอ่อเราทำไกด์รางไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เพื่อนๆเวลาเราแซกไปเนี่ยเวลามันจบรางแล้วมันจะตีกลับมันจะไม่เท่ากันเห็นไหมครับเพราะว่า ไกด์ของรางกระดุมเนี่ยมันจะขยับได้พอขยับได้เข้าไปชนเนี่ยมันก็จะเลื่อนออกมันก็จะไม่เท่ากันอันนี้คือปัญหาที่เจอนะครับก็นะครับเดี๋ยวเรามาใส่รางกันนะครับ นะครับต่อเลยนะครับเราใส่รางเข้าไปเสร็จนะครับเอาตัวแค่ตัวรางนะครับกดเข้าไปในตัวนี้แล้วก็เอาตีนผีลงเนี่ยนะครับแล้วก็กดข้างหลังนิดนึงมันก็จะล็อกเองนะครับพอเราใส่แล้วลอยได้เสร็จแล้วเนี่ยเรามาปรับ เอ่อไอ้ตรงจุดปรับได้เนี่ยอย่าปรับเป็น auto นะครับถ้า auto มันจะหลวมเกินนะครับเดี๋ยวมันจะวิ่งย่ำเหมือนกันนะครับเอาให้มันมาอยู่ที่เลย auto มานิดนึงก็คือให้มันหนีบแน่นขึ้นนะครับหมุนมาทางขวานะครับปกติ auto อยู่ตรงนี้ นี่ auto อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราหมุนมาทางขวานะครับหมุนบวกมาทางขวาให้มันอยู่ที่ตัวนี้นะครับให้มันอยู่ตัวที่แรกเนี่ยจุดแรกเนี่ยนะครับบางบางตัวจะมีปรับอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับเราก็ไม่ต้องปรับปรับตั้ง auto ไปเลยมานะครับเสร็จแล้วเราก็เอางานใส่นะครับ อ๋อก่อนที่จะเอางานใส่เราต้องดึงดึงเลื่อนนะครับเนี่ยนะครับ ตัวไกด์รางของเราเนี่ยนะครับดันลงมา ปุ๊บอย่างนี้นะครับพอดันลงมาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ยกตีนผิวหน่อย อ่าพอดันลงมาเสร็จแล้วเราจะเห็นไฟตรงนี้สีแดงอยู่นะครับเราเลื่อนไอ้ตัวดันรางเนี่ยไปข้างหลังนิดนึงนะครับเห็นไหมฮะเขาอาจจะไม่ไม่ตรงกับไกด์ของเขามันก็เลยไม่ขึ้นสีเขียวพอเลื่อนเลื่อนไปนิดนึงมันขึ้นสีเขียวก็พร้อมเย็บได้เลยครับมาเอางานเข้าเลย มาเรายกตีนผีขึ้นแล้วก็เอางานเข้านะครับ เอางานเข้าเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็วางตีนผีลงครับ อ่าพอวางตีนผีลงไฟสีเขียวเสร็จแล้วนะครับโปรแกรมตัวนี้จะอยู่ในโปรแกรมยี่สิบห้านะครับเห็น ศูนย์จุดหก ก็คือว่าผมเพิ่มขึ้นมานิดนึงอ่า pattern เดิมเขา ศูนย์จุดห้า ก็คือการย่ำของฝีเข็มนะครับเสร็จแล้วเนี่ยทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเราก็กดสีเขียวเลยนะครับนี่กดสีเขียว ผมจะปล่อยมือเลยนะครับ ให้มันเดินรางเองนะครับ พอมันไปสุดรางเนี่ยมันจะไปแตะฝั่งนู้นนะครับตอนแรกมันจะเนาก่อน เอาใหม่อีกรอบนึงนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับเพราะว่ากระดุมรางข้างหลังมันหลุดนะครับมันก็เลยไม่หยุดนะครับมา กดเลยนะครับ แล้วมันก็จะไปแตะนะ ขอให้มันหยุดนะ มาครับรอบที่สามเพื่อนๆ <laughs> พอดีใกล้รางมันหลุดนะครับเราระวังด้วยนะครับเอาลองกดดูแล้วกันนะครับวิธีการเข้าเย็บนะครับไกด์รางตรงนี้นะครับไกด์รางของกระดุมมันอาจจะเลื่อนไปนะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับมันจะไม่แตะนะครับพอมันแตะมันจะหยุดกลับหลังนะครับแต่ถ้ามันไม่แตะเนี่ยนะครับมันจะทำให้มันเอ่อ ไม่ถักเป็นรางนะครับอันนี้เนาที่สองก็เริ่มแล้วนะครับเห็นไหมฮะ ผมจะปล่อยมือเลยนะเนี่ยครับ เขาก็จะจบรางเองนะครับ อ่าจบรางเขาก็จะหยุดเองเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ อ่าพอหลุดแล้วก็ นี่อันนี้รางนี้นะนี่ที่ผมทำ นี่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 เห็นไหม ก็ได้อยู่นะครับเพื่อนๆได้อยู่ได้อยู่นะครับสวยอยู่นะครับ นี่รางนี้นะครับ ฝั่งล่างก็จะเป็นแบบนี้ นะครับซึ่งทำไมผมต้องทำให้มันเป็นหกมิลเพราะว่าถ้าห้ามิลนะมันจะถี่เกินถ้าถี่แล้วมันจะย่ำนะครับเราหกมิลมันก็สวยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับ ข้อควรระวังเมื่อกี้ช่างพลาดสองครั้งก็คือนะครับกระดุมของไกด์รางมันหลุดนะครับพอหลุดออกแล้วเนี่ยนะครับมันจะทำให้ตัวเนี้ยไม่ไม่มาเตะตรงนี้นะครับพอไม่มาเตะมันไม่ครบรอบมันก็จะทำให้มันวนไม่ได้นะครับเพื่อนๆเนาะ ปกติแล้วถ้าเราใส่กระดุมนี้เราหาอะไรมาล็อกตรงนี้หน่อยก็ดีนะครับนี่หายางหรืออะไรมารัดไว้เลยไม่ให้มันเลื่อนออกนะครับพอเลื่อนออกแล้วเนี่ยรางมันจะไม่เท่ากันมันจะไปยาวไปเลยนะครับแล้วทีนี้เวลามันกลับมันก็จะกลับมามันก็จะไม่เท่ากันอันนี้คือข้อควรระวังนะครับ เนาะถ้าเราจะใช้กระดุมเม็ดอะไรไซส์อะไรเราก็ mark ไว้แล้วก็หายางมารัดไว้ก็ได้นะครับกันกันรางมันไม่เท่ากันเหมือนกับตัวนี้นะครับนี่ เนี่ยเห็นไหมครับนี่รางมันไม่เท่ากันก็คือว่าตัวไกด์กระดุมของเขามันอาจจะเอ่อ หนีบไม่อยู่นะครับประมาณนั้นอันนี้คือเทคนิคง่ายๆวันนี้พอแค่นี้ครับแปดนาทีกว่า สวัสดีครับถ้าใครได้ความรู้เกี่ยวกับงานซ่อมของช่างก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย ครับผม